คุณละดาหันมาทางลูกสาวมองสบตากันหน้าตาซีดเผือด คุณยาจิตก้าวเข้าไปและยืนมองรักซึ่งเอามือปัดไปบนที่นอนอย่างขยะแขยงสีหน้าบอกถึงความตื่นกลัว คุณแม่คะ คุณย่าคะ พี่รักคะ ย่าเห็นแล้ว คุณยาจิตพึมพำตาเพ่งมองไปที่ร่างของรักที่ไม่สนว่าใครจะมาจะไป รัก คุณยาจิตเรียกเสียงหนักๆดวงตายังจ้องมองนิ่ง มือที่ปัดที่นอนสีหน้าตื่นกลัวนั้นค่อยๆเงยขึ้น ดวงตาเลื่อนลอยมองมายังคุณยาจิตแต่เขาทำเหมือนกับไม่เห็นคุณยาจิตไม่รับรู้อะไร คุณลดากับอาภายืนนิ่งงงเหมือนตกอยู่ในความฝันและฝันนั้นมันก็เป็นฝันร้าย พี่รัก อาภาพึมพำน้ำตาไหลลงมาจากดวงตาเมื่อหัวใจของหล่อนกำลังคิดว่าพี่ชายจะกลายเป็น โอ้อย่านะพี่รักต้องไม่บ้าไม่ประสาทเขาจะต้องรับรู้อะไรได้เหมือนเดิม รัก เสียงของคุณยาจิตเน้นหนัก คุณแม่คะ รักรักเป็นอะไร เขาต้องใช้เวลา เสียงนั้นแผ่วเบาเมื่อเห็นอาการของรัก คุณย่าช่วยพี่รักด้วยสิคะดวงตาของพี่รักเหมือนกับไม่รู้สึกตัว ใช่ รักไม่รู้สึกตัวต้องให้พักผ่อนมากๆหน่อยแล้วคงจะดีขึ้นเองตอนนี้แม่ละดามาดูแลลูกได้แล้วนะ ในห้องนี้หรือคะคุณแม่ ใช่ คุณยาจิตพยักหน้าหากแต่หน้าของคุณละดากลับซีดเผือดมากกว่าเดิมหันมองไปรอบๆ เออคุณแม่คะแล้วคนที่แฝงร่างของรักล่ะคะคุณแม่ เขาไปแล้วไปไหนคะคุณแม่ สะใภ้ถามอย่างไม่แน่ใจด้วยก่อนนั้นห้องนี้เย็นเป็นน้ำแข็งหล่อนจะอยู่หรือดูแลลูกได้ยังไง ไปแล้วหรือคะคุณย่าต่อไปนี้ที่ตึกเราก็จะไม่มีเออผีแล้วใช่ไหมคะ อาภากระซิบถามและก็คุณยาจิตก็เบือนหน้ามาทางหลานสาวพยักหน้า ใช่เขาไปแล้ว คุณยาจิตพึมพำดวงตาคมกริบจ้องมองใบหน้าของรักซึ่งตอนนี้รักเองก็จ้องมองมาที่คุณยาจิตสายตาคู่นั้นดูจะระแวดระวัง แล้วทำไมรักถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะคุณแม่ คุณละดาถามเสียงฉงน อำนาจยังมีอยู่แม้อสุนีจะดับสูญแล้วก็ตามที หืม คุณละดาเบิกตากว้างพยายามจ้องมองหน้าของลูกชายที่จ้องมองคุณยาจิตด้วยความหวั่นไหวหวาดกลัว หล่อนเองก็ไม่เข้าใจว่าสายตาของรักทำไมถึงได้กลัวคุณยาจิตซึ่งเป็นมารดาสามีถึงขนาดนี้ คุณแม่ทราบหรือเปล่าคะว่าสมวันก็รถคว่ำจากไปแล้ว รู้ คุณยาจิตพยักหน้า ตายเสียได้ก็ดีคนแบบนั้น เสียงรักคำราม คุณแม่คะ คุณละดาห่วงลูกชาย ปล่อยเขาเถอะจะเป็นแบบนี้ต่อไปอีกสักพักแล้วก็จะดีขึ้น คุณยาจิตบอกและหมุนร่างเพื่อจะเดินกลับหากแต่ทุกคนก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อร่างของรักกระโจนเข้าหา แกแกต้องตายนางตัวมาร คำรามร้องพร้อมกับเอาสองมือกำลำคอของคุณยาจิตเอาไว้แน่น คุณยาจิตเซไปเล็กน้อยด้วยร่างของรักนั้นไม่เล็กเลยรวบรวมพลังที่ตนมีอยู่คว้าแขนของรักเอาไว้ทั้งสองมือ รักนั่นคุณย่านะลูก ไม่ใช่มันไม่เคยเป็นย่าใครมันมาจากที่อื่น รักคำรามลั่น รักอย่านะลูกย่าแก่แล้วเดี๋ยวล้มไปจะไม่ดี ตายเถอะมึง รักไม่ฟังเสียงอาภาตรงเข้าจะมาช่วยผู้เป็นย่าแกะมือของพี่ชายออกจากคอ ออกไปให้ห่างอาภา เสียงของคุณยาจิตคำรามและยึดแขนของรักเอาไว้แน่นกว่าเดิมทั้งสองข้างและก็ใช้พลังจับร่างของรักขึ้นเวียงและร่างนั้นก็ไปปะทะกับผนังโครมใหญ่ รักคลูดลงมากองกับพื้นดวงตาลุกวาวแต่กระนั้นสีหน้าก็บอกว่าเจ็บปวดไปทั่วตัว รัก คุณละดาเข้าไปประคอง ทำไมรักจะต้องทำร้ายคุณย่าด้วย เสียงนั้นดังอย่างอ่อนระอากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่คุณย่ามันไม่ใช่มนุษย์ รักพูดจาอะไรเหลวไหลอยู่เดี๋ยวนี้นะ คุณละดาร้องและรักก็ผลักร่างของคุณละดาผงะหงายออกมาห่างก่อนจะยันร่างลุกขึ้น จะไปไหนยังไปไม่ได้ พี่รักคะนั่นคุณย่านะคะ พี่จะมาทำร้ายคุณย่าไม่ได้ น้องสาวกรีดร้องโผผวาเข้าไปกันตัวเองกับร่างของคุณยาจิต ถอยไปนะไม่งั้นจะฆ่าให้หมดเลย รักคำรามและคุณยาจิตก็ยิ้มเยือกเย็นก่อนจะเอ่ยว่า เจ้าหมดอำนาจแล้วหมดพลังแล้วก็น่าจะไปได้แล้วนะอาสุนี รักเดินเข้ามาหาคุณยาจิตอย่างไม่ใส่ใจกับคำพูดของคุณยาจิตแม้สักนิด คุณละดาเบิกตากว้างเมื่อรักตั้งใจจะเข็นฆ่าผู้หญิงชราตรงหน้าให้ได้ อย่านะรักอย่าทำ รักไม่ฟังเสียงแม้ภายในจะจุกเสียดเพราะถูกเบี่ยงไปกระแทกกับผนังตึกแต่เขาก็ยังมีพลังอยู่ในตัวตน คุณยาจิตเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมรักยังทำท่าทางมีพลังและอำนาจเหลืออยู่ โลกดุจกับเหมือนจะหมุนตีลังกากับหัวกระนั้นเพราะร่างของรักกระโจนเข้าไปหาหญิงชรานั่นราวกับมีพลังมหาศาล อึบ คุณยาจิตร้องเสียงเบาเพราะร่างของรักผวาเข้ามาทั้งตัว ร่างเซไปปะทะกับผนังตึกกระแทกร่างของหญิงชราจนรู้สึกยอกขัดไปหมด ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ เสียงของคุณยาจิตตวาดแต่เสียงนั้นรอดเด่นออกมาจากลำคอเล็กน้อยเท่านั้นขณะเดียวกับที่คุณลดามองเห็นใครคนหนึ่งถอยห่างจากร่างหญิงชรานั้นออกมา ภาพนั้นเป็นภาพอะไรเล่าภาพที่สอนคุณยาจิตอยู่กระนั้นหรือ และร่างของชายร่างใหญ่ที่ถอยออกมาจากร่างของคุณยาจิตก็เดินเข้าไปด้านหลังของรักจับคอเสื้อของรักกระชากจนร่างของรักหงายผึ่งลงมาจากร่างของคุณยาจิต สีหน้าและแววตาของผู้ที่คุณลดาเห็นเป็นเงามนุษย์นั้นเดินกลับเข้าไปทับร่างของคุณยาจิตอีกหน หมายความว่าทุกวันนี้คุณย่าของลูกๆหล่อนก็ถูกแฝงเร้นด้วยวิญญาณ คิดเพียงแค่นั้นคุณยาจิตก็เดินจากไป รัก มารดาเขย่าร่างแต่รักก็ยังไม่รู้สึกตัวดวงตามองไปข้างหน้าอย่างเลื่อนลอยเช่นเดิมดุจซึมซับกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ผ่านมาและก็ไม่คิดจะจดจำเหตุการณ์อะไรอีก ประคองพี่รักพักผ่อนเถอะค่ะคุณแม่ อาภาพึมพำ เจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาภาเป็นห่วงพี่ชายแล้วก็หวนคิดไปถึงภาพที่เห็นเมื่อครู่ไม่รู้ว่าผู้เป็นมารดาเห็นเหมือนกับที่เธอเห็นหรือเปล่า คิดอยู่ในอกดวงตาคมกริบจ้องมองหน้าของพี่ชายนิ่งไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในตึกใหญ่ของเธอเลย ดูมันซับซ้อนยุ่งเหยิงไปหมด รักนอนก่อนนะลูก คุณละดาประคองรักขึ้นไปนอนและเขาก็หลับตาเหมือนจะยอมรับอะไรบางอย่าง เมื่อรักทำท่าว่าอยากอยู่คนเดียวสองแม่ลูกก็ออกมาจากห้องเดินลงมาด้านล่าง คุณแม่คะ อาภายื่นหน้ามากระซิบเรียกและสบตากับผู้เป็นมารดาตรงๆมีอะไรหรืออาภา กลั้นใจถามลูกสาวด้วยกลัวว่าลูกสาวจะเห็นเหมือนกับที่หล่อนเห็น คุณแม่เห็นอะไรหรือเปล่าคะ อาภาเห็นอะไรล่ะ ก็เออเห็นเหมือนกับมีวิญญาณแฝงอยู่ในร่างของคุณย่านะคะ คุณละดาหลับตาลงลูกสาวเห็นและก็ไม่มีอะไรจะต้องไปปิดบังลูกคนนี้อีก แม่ก็เห็นเหมือนกันแต่ทำไมล่ะเรื่องราวมันถึงได้เป็นเช่นนี้ มารดาพึมพำหน้าตาซีดเผือด คุณพ่อทราบคงช็อกนะคะ อืมก็ไม่ต้องบอกให้คุณพ่อรับรู้อย่างน้อยท่านจะได้ระวังตัวเอาไว้บ้างเวลาเข้าไปหาท่าน ลึกลับไปหมดเลยนะคะคุณแม่ ตึกเราก็น่ากลัวสิคะแทนที่จะเป็นแค่พี่รักคนเดียวที่ไหนได้คุณย่าก็เป็นด้วย อาภาพึมพำเบาแสนเบาดวงตามีแววกังวลเด่นชัด คุณย่ามีวิญญาณแฝงอยู่นี่เองมิน่ารักถึงพูดแบบนั้น คุณละดาพึมพำหน้าตาซีดเผือดหายใจหอบทีราวกับเดินทางมาไกลนับกิโล แบบนี้ร้ายหรือดีคะคุณแม่ ลูกสาวเอ่ยขึ้น คงจะดีกระมังจ๊ะเพราะว่าท่านไม่เคยทำร้ายใครนี่เพียงแต่บางอย่างท่านดูน่ากลัว นั่นสิคะโอ้ยพางี้กลุ้มใจจริงๆพี่รักก็ดูเหมือนกับคนเป็นโรคประสาทไปแล้วคุณย่าก็บอกผู้ที่แฝงออกไปแล้วแต่ทำไมถึงได้เลื่อนลอยแบบนั้น ก็ยังมีฤทธิ์เดชแฝงอยู่ยังไงล่ะ อืมจริงนะคะคุณแม่บ้านเราร้อนก็เพราะผู้ที่มาแฝงเร้นอยู่หาเรื่องทำให้เดือดร้อน อาภาโพล่งออกมา อาภาอย่าพูดแบบนี้ลูกไม่ดี คุณละดาปรามลูกสาวและก็จริงดังคาดเพราะคุณยาจิตกำมือเข้าหากันแน่นเพราะเสียงของอาภาทำให้ท่านรู้ว่าตนเองมาก่อเรื่องให้ ย่าไม่อยากถือเองหรอกนะอาภาหากถือก็คงต้องฆ่าให้ตายแต่ก็ทำไม่ได้ มีอะไรบางอย่างทำให้คุณยาจิตรู้ว่ากำลังมีศัตรูคืบคลานเข้ามาหาแต่ยังมองไม่ออกเท่านั้นว่าเป็นใคร เสียงสุนัขกันโชครุนแรง ใครกัน ร้องอยู่ในลำคอ ไม่นานก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น ใคร คุณยาจิตร้องถามและคุณลดาก็เอ่ยว่า คุณแม่คะมีแขกมาขอพบคุณแม่ค่ะ รวบรวมพลังเพ่งมองลงไปด้านล่างเพื่อจะให้เห็นว่าเป็นใครหากแต่ก็ดุจจะมีหมอกควันพรางเอาไว้ทำให้มองไม่เห็น ประหลาด คิดอยู่ในอก คุณแม่จะลงไปพบเขาไหมคะ ได้บอกเขารอก่อนเดี๋ยวฉันจะลงไป หนที่สุดคุณละดาก็ลงมาด้านล่างหัวใจไม่ค่อยดีสักเท่าไรด้วยท่าทางของชายผอมนั้นน่ากลัวหูตาแดงก่ำว่าไงมันจะลงมาหรือเปล่า ไม่คาดคิดว่าชายร่างผอมผู้นี้จะถามด้วยสำเนียงที่หยาบคายแบบนี้มาก่อนจึงทำให้ทั้งคุณละดาและอาภาต้องห่อไหล่เล็กน้อย เดี๋ยวคุณแม่ลงมาค่ะ ดีมันต้องแบบนี้สิ เสียงนั้นคำรามและแหงนหน้าขึ้นหัวเราะกระจกหนาสั่นกราวราวกับถูกเขย่า ใบหน้าของอาภาเยเกจ้องมองหน้าของชายร่างผอมด้วยความไม่ไว้ใจ ลำคอของชายผู้นี้ยาวเพราะความผอมมองเห็นเส้นเลือดโปนเต้นตุบๆชัดเจน ร่างของอาภาจึงเบียดร่างของผู้เป็นมารดาแน่นด้วยความหวาดกลัว เป็นยังไงบ้างเจ้ามนุษย์ที่เป็นร่างของอสุนี คำถามนั้นลอยๆขึ้นและทำให้สองแม่ลูกหน้าตาซีดเผือด หากแต่ร่างของหญิงชราที่ยืนเด่นอยู่ที่บันไดเอ่ยออกมาว่า ก็ยังไม่ค่อยรับรู้อะไรท่านถามทำไม เสียงของคุณยาจิตชัดเจนและก็ทำให้สองแม่ลูกถอยห่างออกไปอยู่ด้านนอกประตูห้องโถง มือไม้เย็นเฉียบกับท่าทางของชายผอมผู้นี้ ทำไมถึงมีหน้าตาอัปลักษณ์นักหนาแบบนี้ก็ไม่รู้ คุณแม่ขาพากลัว ไปหลบไปซะก่อนเถอะอาภา ห่วงคุณย่าน่ะสิคะท่านแก่แล้ว พาหนูก็รู้ไม่ใช่หรือว่าคุณย่านะมีอะไรบางอย่างแฝงเร้นอยู่ไม่ต้องไปห่วงท่านหรอก คุณลดาพึมพำและพยักหน้าให้กับลูกสาวหลบเร้นไป ส่วนตัวเองก็ยังเดินไปที่มุมระเบียงเพื่อจะได้ยินการตอบโต้ของผู้เป็นมารดาสามีกับแขกผู้มาเยือน นางเฒ่ารู้ไหมว่าข้ามาทำไม เน้นเสียงถามปนหัวเราะ ข้าก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไรท่านราชิตมีอะไรกับข้าหรือ คุณยาจิตถามเสียงแข็งเล็กน้อยเมื่อสบตากับชายร่างผอมสูง ท่านราชิตแหงนหน้าหัวเราะแล้วก็หยุดกึกตาลุกวาวโรดขึ้นจ้องมองร่างของหญิงชราตรงหน้า ข้ามีอะไรกับเจ้างั้นหรือนางเฒ่า เจ้าคือศัตรูของข้าเหมือนเดิมถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องตายระดับศูนย์ลงนรกตามเจ้าอสุนีไป ศัตรูของข้าจะเหลือเพียงท่านเจ้าเมืองเท่านั้นและก็จะไม่มีพิษสงอะไรเท่าไรเพราะข้าจะฆ่านางผู้หญิงของท่านเจ้าเมืองก่อนทีนี้ข้าก็จะชนะ ท่านราชิต เสียงของคุณยาจิตดังขึ้นแล้วก็จ้องมองหน้าของชายร่างผอมท่านราชิตจ้องมองร่างของหญิงชราแล้วก็หัวเราะเสียงดังสนั่นกระจกใสสั่นกราวราวกับจะหลุดร่วงลงมา ข้าขอร้องนะท่านราชิตข้ารู้ว่าท่านมีฤทธิ์และอำนาจจะทำอะไรก็ได้ที่อวดฤทธิ์เดชของท่านแต่ที่นี่ข้าขอร้องเถอะอย่ามาทำลายข้าวของของเขาเลยกว่าจะสร้างสมมาได้นั้นมันลำบาก คุณยาจิตเน้นเสียงหนักแน่นเสียงหัวเราะนั้นยังคงดังขึ้นแล้วก็ทำให้กระจกบางแผ่นร่วงลงมากับพื้นอย่างท้าทายผู้ที่ขอร้อง ดวงตาของคุณยาจิตเข้มขึ้น นางเฒ่ามันเป็นมนุษย์ก็เท่านั้นละพังก็ซ่อมเอาไหมไม่เห็นเจ้าจะต้องไปสนใจกับมันเลยเจ้าเองก็หมดทุกอย่างแล้วนะถึงเวลาที่จะต้องไปนรก ท่านรู้ได้ยังไงว่าข้าจะตกไปนรกท่านต่างหาก เสียงนั้นเยาะหยัน นางเฒ่า ท่านราชิตตะคอกตาลุกวาว อย่าหาว่าข้าไม่เตือนนะเจ้านะมันจะต้องไปนรกอยู่แล้วเตรียมตัวเถอะเจ้านะไม่มีอะไรจะมาสู้กับข้าได้ ใช่ข้าไม่มีอำนาจเหมือนกับท่านหากแต่ท่านก็ต้องรู้ว่าท่านน่ะบาดเจ็บใช้พลังหรืออำนาจทำร้ายข้าก็ต้องออกแรงนะ เพราะข้าจะไม่มีวันปล่อยให้ท่านทำร้ายข้าฝ่ายเดียว ได้สินางเฒ่า ดูเหมือนเจ้าจะรู้ไปหมดว่าข้าบาดเจ็บแต่การบาดเจ็บของข้าไม่มากมายอย่างที่เจ้าเข้าใจหรอกนะ ข้าไม่ใส่ใจกับเรื่องอะไรทั้งนั้นข้าอยู่ที่นี่ข้าก็ไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใครข้าสร้างบารมีเพื่อที่จะทำให้ผู้ที่มันเคยก่อกรรมกับพลเมืองของพวกข้ายับเยินไปเอง โดยที่ข้าหรือท่านเจ้าเมืองไม่ต้องลงมือ คุณยาจิตร้องเสียงสูงลิบและท่านราชิตก็แหงนหน้าหัวเราะเสียงดังอีกครั้งหนนี้ประตูบางบานเปิดออกและกระแทกปิดเข้าหากันใหม่เด็กละไมวิ่งหน้าตาตื่นหากแต่คุณลดายึดแขนเอาไว้ไม่ยอมให้ก้าวเข้ามาในห้องโถง อุ๊ยคุณผู้หญิงคะ อืมอยู่เฉยๆไม่ต้องเข้าไป เกิดอะไรขึ้นคะ ไม่มีอะไรหรอกคุณย่าของอาภามีแขกที่เขาแสดงอำนาจให้คุณย่าของอาภากลัว คะ เด็กละไมร้องเสียงตื่นๆไม่เอาหน้าละไมเข้าไปข้างในก่อนไปอย่าออกมานะเกิดโดนลูกหลงเข้าและบอกทุกคนด้วยอย่าออกมา ค่ะ เด็กละไมวิ่งแจ้นหายเข้าไปด้านในเพราะไม่ปรารถนาจะโดนลูกหลงเดินมาทางครัวเนื้อตัวสั่นราวกับเป็นไข้ เอ็งเป็นอะไรวะนั่น แม่ละม่อมแม่บ้านถามเด็กละไมอย่างฉงนกับท่าทาง ผีเข้ากระมังป้า พึมพำเสียงอ่อนเบาดวงตาเพ่งมองหน้าของแม่บ้านแล้วก็ทำท่าเหมือนกับหนาวสั่น บ้านนี้น่ากลัวนะป้าบางทีฉันเห็นจะต้องหางานใหม่ทำแล้วละ นางละไมเอ็งเป็นอะไรยังไม่ได้บอกข้าเลยเจออะไรมา นั่นละคือสิ่งที่ฉันจะบอกกับป้า เสียงกระจกแตกกระจายและหน้าของแม่ละม่อมก็เปลี่ยนไป ดวงตาบอกถึงความรู้สึกที่หวั่นไหว เกิดอะไรขึ้นวะนี่ บ่นอุบอิบ คุณผู้หญิงไม่ให้ออกไปนะป้าอยากจะดูเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คุณผู้หญิงบอกว่ามีแขกมาหาคุณท่านแขกอะไรหรือป้าทำไมถึงมามีเรื่องกันด้วย ข้าจะไปรู้หรือ เสียงโครมครามดังมากระทบหูของแม่บ้านและเด็กละไมไม่ขาดระยะ และทั้งสองก็มองหน้ากันเลิ่กลั่ก เอาไงดีล่ะป้า เด็กละไมบอกแล้วก็ลุกขึ้นหลังจากนั่งไปได้ครู่หนึ่ง ไปดูสิวะเผื่อช่วยอะไรได้ ซุกอยู่แต่ในครัวก็เหมือนกับว่ากลัวจนหัวหด ทั้งสองกล้ากล้ากลัวกลัวเดินออกมาพบว่าคุณลดากำลังยืนตัวสั่นอยู่หน้าห้องโถง คุณผู้หญิงคะ แม่ละม่อมเรียกเจ้านายแล้วก็ทำให้คุณลดาหันมามองหน้าของแม่บ้าน ดวงตานั้นบอกถึงความกังวล ปล่อยข้านะท่านราชิต เสียงของคุณยาจิตร้องออกมา ทำไมข้าจะต้องปล่อยเจ้าด้วยล่ะนางเฒ่า วันนี้เจ้าจำไว้เถอะว่ามันเป็นวันตายของเจ้า เสียงคำรามนั้นลั่นท่านราชิตจับร่างของคุณยาจิตขึ้นและเหวี่ยงไปปะทะกับข้างฝาเสียงดังหนักๆคุณแม่ คุณละดาร้องเสียงดังลั่นและท่านราชิตก็หัวเราะเสียงดังพร้อมกับจ้องมองไปที่ร่างนั้นราวกับเพ่งเพื่อจะเผาให้ร่างนั้นเป็นจุน อย่าเข้ามานะละดาอย่า เสียงของคุณยาจิตร้องห้ามและแม่บ้านก็รั้งแขนของคุณละดาเอาไว้แน่น คุณแม่ คุณละดาดิ้น ปล่อยฉันนะแม่ละม่อมฉันจะเข้าไปช่วยคุณแม่ คุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิงก็ได้ยินที่คุณท่านสั่งเข้าไปก็ถูกเขาคนนั้นทำร้ายเอา ท่านราชิตเพ่งเพื่อทำลายล้างร่างของคุณยาจิตและพลังกับอำนาจของเขากลับหดหายไป ข้าบอกแล้วท่านราชิตว่าท่านนะยังบาดเจ็บอยู่ ใช่ข้าบาดเจ็บแม้วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าถึงตายไม่ได้แต่เจ้าจะหมดฤทธิ์และอยู่กับพวกมนุษย์ไม่ได้อีกแล้ว ถึงท่านไม่ทำร้ายข้าข้าก็ต้องไปแล้วท่านเจ้าเมืองไม่ต้องการให้ข้าแก้แค้นอะไร ใจดีขึ้นมาล่ะ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าท่านเจ้าเมืองของเจ้าจะใจดี คนเคยมีพลเมืองมากมายแล้วต้องดับสูญมีหรือจะไม่แก้แค้น ท่านเจ้าเมืองแค้นมากแล้วก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่พวกท่านจะต้องชดใช้กรรมที่ก่อขึ้น หยุดนะคนอย่างข้าจะไม่มีวันชดใช้กรรมใช้เวรอะไรทั้งสิ้น ฮึมช่างคิดเข้าข้างตัวเองซะเหลือเกินนะท่านราชิต ได้ข้าจะกลับไปก่อนแต่เจ้าจงรู้เถอะว่าความตายใกล้เจ้าเข้ามาแล้วละ ท่านราชิตบอกพร้อมกับพยายามใช้พลังที่พอมีเหลืออยู่กระชากร่างของคุณยาจิตให้ทะลึ่งกายลุกขึ้นและลอยจากที่เดิมมากระแทกกับพื้นลงตรงหน้าของท่านราชิต ท่านราชิตแหงนหน้าขึ้นเมื่อเห็นร่างของคุณยาจิตงอตัวเพราะความจุกเสียดที่ได้รับเสียงหัวเราะดังสนั่น เจ้ากระอักเลือดตายแน่นอน เสียงนั้นดังอย่างมีชัยก่อนจะหมุนร่างหันหลังให้ ข้าจะกลับก่อนแล้วหากเจ้ายังไม่ตายข้าจะกลับมาทำให้เจ้าตาย ร่างผอมสูงหน้าตาอัปลักษณ์นั้นก้าวยาวๆผ่านประตูห้องโถงออกมา เนื้อตัวของคุณลดาที่ถูกแม่บ้านกอดเอาไว้สั่นเทิม ร่างของท่านราชิตเมื่อพ้นประตูด้านบนและผ่านไปทางบันไดหินร่างอัปลักษณ์นั้นก็หายไป คุณผู้หญิงคะ เด็กละไมร้องและทำท่าเหมือนจะเป็นลมล้มพับไปกระนั้น ข้าเห็นแล้วนะคุณผู้หญิงก็เห็นเอ็งไม่ต้องตกใจหรอกนะ เสียงของแม่บ้านดูจะได้สติกว่าคนอื่น ป้านั่นเป็นผีชัดๆเลย เด็กละไมกระซิบ หืมจะเป็นอะไรก็ช่างเถอะไม่ต้องกังวลหรอกนะ จะไม่ให้กังวลได้ยังไงป้าก็เห็นชัดๆว่าไม่ใช่คนทำใจให้เป็นปกติได้ยังไง เด็กละไมเถียงและคุณละดาก็พยายามยืนให้มั่น แม่ละม่อมช่วยดูแลคุณแม่หน่อยฉันไม่มีแรงเลยหายใจจะไม่ออก ค่ะ แม่บ้านรีบก้าวเข้าไปประคองร่างของคุณยาจิตให้ลุกขึ้นนั่งเลือดออกมาจากปากของคุณยาจิต คุณผู้หญิงคะ ปล่อยข้าข้าไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องตกใจ คุณแม่คะทำไมเขาจะต้องมาทำร้ายคุณแม่ด้วยทำไม คุณละดาร้องด้วยความรู้สึกร้าวรานที่หล่อนช่วยเหลืออะไรผู้ชราตรงหน้าไม่ได้เลย ปล่อยให้ท่านถูกทำร้ายอาการปางตายแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกเขามีอำนาจเหนือฉันมากถ้าสู้ก็คงจะไม่ได้บ้านช่องของเจ้าก็ต้องถูกทำลายไปด้วยข้าไม่สู้รบตบมือกับเขาทุกอย่างมันจะได้ยุติแบบนี้ คุณแม่คะแต่คุณแม่เจ็บมาก ไม่เป็นไรหรอกเจ็บก็ทนได้เดี๋ยวนั่งสมาธิก็ช่วยได้มาก แม่ละม่อมประคองคุณแม่ขึ้นไปข้างบนหน่อยเร็ว ไม่เอาไปโรงพยาบาลหรือคะคุณผู้หญิง เด็กละไมพึมพำและคุณละดาก็หันมามองหน้าของเด็กละไม คุณแม่คงจะไม่ยอมไป คุณท่านคะคุณท่านบาดเจ็บมากไม่ไปหาหมอโรงพยาบาลหรือคะ ขอบใจที่เป็นห่วงแต่ฉันไม่ไปหรอกเดี๋ยวนั่งสมาธิก็ดีขึ้น อ้าวอาภา เสียงของคุณละดาดังขึ้นเมื่อเห็นร่างของลูกสาวมายืนเนื้อตัวสั่นเทิมอยู่หน้าประตูห้องโถง คุณแม่ ไม่เป็นไรหรอกอาภาทำใจให้เข้มแข็งเอาไว้สิไม่ต้องร้องไห้ คุณแม่คะคุณย่าเป็นยังไงบ้าง อาภาผวาเข้ามาหาผู้เป็นย่าและคุณยาจิตก็ยิ้มให้กับหลานสาว ไม่เป็นไรหรอกลูกใจเย็นๆนะคนดีย่าไม่เป็นไรหรอกเจ็บบ้างแต่ยังไม่ตายหรอก โถทำไมคุณย่าไม่สู้เขาล่ะคะเป็นผู้ชายประสาอะไรรังแกผู้หญิง คุณยาจิตยิ้มทั้งๆที่ขอบตาร้อนกับคำพูดของหลานสาว มือยกขึ้นลูบไล้ผมดำสนิทของหลานสาวเบาๆศัตรูนะเขาไม่ใส่ใจหรอกว่าเป็นหญิงหรือชายได้โอกาสจะทำร้ายก็ทำ นี่เขาได้ใจเพราะอสุนีต้องดับสูญไปก็เพราะเขา ตอนนี้เขาต้องการให้ย่าดับสูญไปเช่นกัน ดับสูญ อาภาคลางเสียงเบาและจ้องมองหน้าคุณยาจิตนิ่ง ทำไมใช้คำว่าดับสูญล่ะคะคุณย่า หืมดับสูญไปจากโลกนี้ไง อย่าพูดต่อเลยค่ะคุณแม่ คุณแม่ขึ้นข้างบนเถอะ คุณลดาตัดบทแล้วก็ทำให้ทุกคนเงียบกริบ ผลที่สุดก็ประคองร่างของคุณยาจิตขึ้นมานอนพักด้านบน ลงไปกันเถอะหากฉันไม่กดออดเรียกก็ไม่ต้องเข้ามานะ แต่คุณแม่คะดิฉันเป็นห่วง บอกแล้วไงว่าไม่ต้องเป็นห่วงลงไปเถอะ ค่ะ หนที่สุดทุกคนก็ลงมาด้านล่างตึกทั้งหลังสถานไปมาราวกับถูกจับโยกขณะที่ทุกคนมายืนอยู่ที่ห้องโถง คุณแม่คะ อาภาร้องขึ้นเสียงแผ่วเบา ไม่เป็นไรหรอกอาจจะเป็นอำนาจหรือพลังอะไรสักอย่างก็ได้นะคนดี ทำใจให้เข้มแข็งเข้าไว้หากเกิดอะไรขึ้นจะได้ไม่ตกใจ คุณลดาเน้นเสียงบอกกับลูกสาวและหน้าตาของแม่บ้านและเด็กละไมก็ซีดเผือดเมื่อข้าวของที่ตั้งอยู่โยกไปมา คุณผู้หญิงคะ เสียงเรียกแหบผ้าตาหวาดหวั่นกับเหตุการณ์ คุณวิรัต เสียงของอาภาร้องขึ้นเมื่อเห็นร่างของเพื่อนพี่ชายที่ยืนเด่นอยู่ที่หน้าห้องโถง สวัสดีครับคุณป้า วิรัตยกมือขึ้นทำความเคารพคุณลดา และอาภาก็เดินเข้ามาหา เชิญคุณวิรัตนั่งก่อนสิคะ อาภาบอกและหันมาทางเด็กละไม ครับ เกิดอะไรขึ้นหรือครับนี่ ถามพร้อมกับกวาดตามองไปทั่วบริเวณห้องโถงกว้างที่มีข้าวของแตกกระจายเกลื่อนพื้น เด็กละไมรีบแจ้นไปเอาน้ำมาตั้งตรงหน้าของวิรัตแล้วตัวเองก็ทรุดนั่งกับพื้นพรมนิ่ง หัวใจยังเต้นระทึกหวาดกลัว เออมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นนะคะคุณวิรัตดิฉันเองคิดว่าตอนนี้พี่รักผู้ที่แฝงอยู่ก็จะออกไปแล้วแต่ยังมีอาการเลื่อนลอยอยู่บ้าง รักเป็นคนดีต้องหายแน่นอนเลยครับ วิรัตบอกกับน้องสาวเพื่อนให้คลายกังวล แล้วก็ยังมองข้าวของที่กำลังสั่นไหวเหมือนจะตกลงมาจากชั้นวาง เกิดอะไรขึ้นอาการแบบนี้เหมือนกับมีพลังเร้นลับซ่อนอยู่ในตึกหลังนี้ กระจกตู้หลุดล่วงลงมาแตกกระจายอยู่บนพื้นพรมแม้จะไม่มีเสียงดังมากนักแต่ก็น่ากลัว สายตาของทุกคนกวาดไปทั่วอย่างหวาดระแวงกับสภาพที่เป็นอยู่ แล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อมีเสียงหัวเราะของรักดังลั่นขณะที่รักยืนเด่นอยู่ที่หน้าห้องของคุณยาจิต แสดงอำนาจยังไงเจ้าก็ไม่พ้นความตายหรอกอีเฒ่าข้าอยากจะให้เจ้าหายเพื่อจะได้แก้แค้นให้กับข้าแต่เจ้าก็ไม่เอาไหนไม่เสือกต่อสู้เลยแบบนี้ตายซะก็ดีแล้วสมน้ำหน้าใช้พลังไปสิให้หมดตัวไปเลย ที่เมื่อกี้ไม่เสือกใช้กับมัน เสียงนั้นฉุนโกรธ วิรัตยื่นหน้ามากระซิบถามเสียงแผ่วเบา ไหนว่าไม่มีอะไรแฝงอยู่ในตัวของเจ้ารักแล้วไงครับคุณอาภา อาภาสายหน้าไปมาเนื้อตัวสั่นเทา ไม่ทราบสิคะ เห็นคุณย่าท่านบอกว่าไม่มีแล้ว